สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นวิดีโอที่มาพักกักตัวมาจากเยอรมันนะคะ กักตัวค่ะ เปิดประตูเข้ามา พอเปิดประตูเข้ามา เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอแบบนี้นะคะ ก็มีเจอห้องน้ำ ห้องน้ำหนึ่งที่หนึ่งนะคะ เปิดเข้ามามีที่อ่างน้ำน้ำ อันนี้แฟนเอาต้นจัสมินมาจากเยอรมันเนาะ นี่ก็ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะ รู้สึกว่ามันมัวเนาะ เสร็จแล้วก็ออกมาข้างนอก นี่กระเป๋าเดินทางที่เอามา กระเป๋าเดินทางนะ นี่ก็ของทางโรงแรมเขาก็จะมีถุงแดงให้ ถุงแดงแสดงว่าถุงติดเชื้อเนาะ เขาจะมีน้ำไว้ให้น้ำดื่ม มีถุงแดงไว้ มีกระดาษทิชชู่ไว้ให้ มีกาแฟ มีกาแฟให้ มีแก้วน้ำเนาะ มีทีวี มีโซฟา นี่ค่ะ ห้องเก็บตัวนะคะ มีโต๊ะกินข้าว นี่มาวันแรกนะคะ วันแรกวันที่หนึ่ง วันแรกนะคะ อาหารเช้าเขาก็ดี อันนี้มาห้อง อันนี้ห้องสวีทรูมนะคะ ราคาแปดหมื่นสองคน นี่ก็เปิดประตูมันมีประตูปิดเนาะ ห้องนอน อันนี้เข้ามาห้องนอน เจอห้องนอนแล้วค่ะ อันนี้มีตู้เซฟไว้ให้เราเก็บของ มีห้องน้ำอีกค่ะ ในห้องสวีทรูมนะ ห้องสวีทรูมนี่คือห้องน้ำ อันนี้ห้องอาบน้ำ เราก็เปิดออกมาก็ที่อาบน้ำสายบัวฝักบัว ปิด อ่างล้างหน้า มีอ่างอาบน้ำ มีกระจกมองเห็นห้องนอนด้วย ห้องน้ำก็ปิด ต่อไปมีห้องนอน ห้องนอนก็มีทีวีอีกเครื่องหนึ่ง ห้องโต๊ะนั่งเล่นคอม แฟนป้านั่งลุงนั่งเล่นคอมแล้ว อันนี้ก็ที่นอนจ้า นี่ค่ะ เตียงนอนนะคะ นี่ค่ะ ห้องกักตัว กระจกใสจะมองเห็นห้องน้ำเลย อันนี้คือห้อง นี่ค่ะห้องกักตัว นี่ค่ะที่กักตัวค่ะ นี่ห้องนั่งเล่น มีทีวี นี่ค่ะ ที่กักตัวนะคะ นี่ที่เปิดแอร์ ก็มีแค่นี้นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะอีกที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ